สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้นะครับผมมีคลิปพิเศษนะครับ มาเติมความรู้พี่น้องนะครับ โดยเฉพาะท่านใดที่เป็นช่างนะครับ แล้วก็เป็นนักดนตรีนะครับ บางครั้งหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ที่เราใช้อยู่เป็นสินค้าที่นำเข้าจากต่างประเทศหรือว่าของมือสองนะครับ ของญี่ปุ่นของยุโรปอะไรต่างๆ แต่เรายังไม่ได้แปลงไฟนะครับคือไฟต่างประเทศเขาใช้ไฟ 110 โวลต์ แต่บ้านเราใช้ 220 โวลต์ เมื่อมาเสียบโดยที่เราเผลอเลอหรือว่าเราไม่ระวังมันก็จะระเบิดฟิวส์ก็จะขาดหรือว่ามัน เกิดเครื่องดนตรีเครื่องใช้ไฟฟ้าเราเสียหายนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำในการเปลี่ยนหม้อแปลงนะครับ เปลี่ยนหม้อแปลงไฟฟ้าจาก 110 เป็น 220 ผมเคย แนะนำเปลี่ยนหม้อแปลงตู้กีตาร์วันนี้ผมจะมาแนะนำพี่น้องเปลี่ยนหม้อแปลง คีย์บอร์ด กับ Piano นะครับ ผมอธิบายนิดนึงคีย์บอร์ดกับ Piano เนี่ยมันก็คล้ายๆกันนั่นแหละเสียงมันก็คล้ายๆกันนะครับ แต่มันจะมี2แบบ ถ้า Piano เนี่ยถ้าเป็นอะคูสติกก็คือมันจะไม่ได้เสียบไฟฟ้าเลย เป็นอะคูสติกก็คือเป็นพวกแกรนด์ Piano พวกอะไรต่างๆนะครับ พวก upright ไม่ได้เสียบไฟเลย แต่ถ้าเป็น Piano ไฟฟ้ามันก็จะต้องเสียบไฟคีย์บอร์ดด้วยนะครับส่วนมากก็จะเสียบไฟนะครับ อันดับแรกนะครับเราต้องสำรวจดูก่อนว่า Piano ที่เราจะแกะเปลี่ยนหม้อแปลงเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง สายไฟเข้าสายไฟออกอะไรตรงไหนสำรวจดูรอบๆระบบมันนะครับ อันนี้เป็น Piano ไฟฟ้ายี่ห้อเทคนิคนะครับนะ ของประเทศญี่ปุ่น ทีนี้ตอนนี้มันต้องใช้หม้อแปลงเสียบแล้วขนไปขนมามันลำบาก จะเอาหม้อแปลงยัดเข้าไปข้างในนะครับเราก็สำรวจก่อนนี่ ไฟเข้าตรงนี้ in AC in AC ก็คือไฟกระแสสลับนะครับ เข้าตรงนี้เนี่ยครับเนี่ยเดี๋ยวลองเสียบเนี่ยไฟเข้าตรงนี้ แต่มันยังเป็นไฟ 110 อยู่นะครับ อันนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิด เราดูรอบๆแล้ว ต่อไปนะครับ เราก็จะเปิดฝามันขึ้นมานะครับ Piano หลายๆรุ่นนะครับ เราไม่ต้องไปเปิดหมดรื้อออกหมดนะครับ เรา ไขน็อตด้านล่างนะครับ พี่น้องก็สังเกตดู นะครับ ไขน็อตด้านล่างแล้วก็เปิดฝาขึ้นมาเลย อันนี้ฝาเป็นขาสปริงนะครับ อย่างเทคนิคเนี่ยพี่น้องต้อง ดูนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้เดี๋ยวไปงัด ที่แรกผมก็ไม่รู้เหมือนกันก็ไปงัดเหมือนกันนะครับจนรู้ว่ามันมีขาสปริงอยู่ แล้วเราก็ไป เอาดึงขามันออกแล้วเราก็จะเปิดได้เลย อันนี้ไขน็อตออกนะไขน็อตออกหมดเลยแล้วก็เปิดฝาได้เลยนะครับเนี่ย โดยที่เราไม่ต้องรื้ออะไรหมดนะครับ เราไขน็อตด้านล่าง เนี่ยไม่กี่ตัวแล้วเราก็เปิดฝาออก เนี่ยหม้อแปลงที่เราจะเปลี่ยน หม้อแปลงที่เราจะใส่เข้าไปเพิ่มไม่ ชื่อใช้คำว่าเปลี่ยนมันจะไม่ถูก เนี่ย หม้อแปลงเก่าเอาไว้คงเดิมดีที่สุดนะครับผมบอกพี่น้องเลย เพราะว่ามันเป็นการที่ว่าเป็นของดั้งเดิมแล้วเวลาไฟที่เข้ามาเนี่ยมันเรียบนะครับ อันนี้เป็นไฟเข้า220แต่ตัวนี้มันติดแท่นเลยติดแผ่นปริ้นเลยนะครับ เนี่ย เราจะต้องหาวิธีติดให้ได้นะครับหม้อแปลงนี้เอาเข้าเดี๋ยวลองหาวิธีเอาลงนะครับ พอเราหม้อแปลงมาเทียบนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องลองปิดดูด้วยนะครับว่า ถ้าเราใส่หม้อแปลงแล้ว มันจะปิดฝาได้ไหมต้องลองดูนะครับ และขนาดหม้อแปลงนะครับ พี่น้องดูขนาดมันไล่ๆกันนะครับอย่าเอาเล็กกว่าเอาเท่าๆกันหรือใหญ่กว่ายิ่งดี เนี่ยฝา มันปิดได้นะครับทดลองปิดขึ้นปิดลงดู พอเราไม่ใช่ว่า เราไม่ทดลองพอใส่หม้อแปลงไปเสร็จแล้วฝาปิดไม่ได้ยุ่งกันใหญ่ต้องรื้อใหม่อีกนะครับอันนี้ฝาปิดได้นะครับ เอาแล้วนะครับทีนี้เรามาเตรียม เลยนะครับ เตรียมที่จะ ใส่หม้อแปลงเข้าไปนะครับ อันนี้เป็นหม้อแปลงที่เราจะใส่เข้าไปเพิ่มนะครับใส่ก็คือแปลงนั่นแหละแต่เราไม่ได้เอาของเก่าออกนี่จุดศูนย์นั่นก็คือไฟ110แล้วก็เข้า220นะครับเขามีบอกไว้อยู่แล้ว อันนี้ปลั๊กดั้งเดิมที่มันติดอยู่กับแท่นนะครับเราต้องหาวิธี ตัดมานะครับ มันติดอยู่กับแท่นเลยตัวนี้ค่อนข้างยุ่งยากนิดนึงนะครับแต่เราก็ตัดสายออกมาเลยแล้วเอามาใส่ตรง110เนี่ยครับ ปกติแล้วตัวนี้มันจะใช้เสียบไฟใช่ไหมเนี่ยตัวเนี้ยพอดีผมตัดออกแล้ว ก็คือจะเป็นปลั๊ก ทีนี้เราเอาตัวเนี้ยมาใส่ตรงทางออกของหม้อแปลง110เลยทำง่ายๆนะครับเนี่ยพ่วงมาเลย นะครับ เพราะว่าอันนี้เราไม่ต้องไปรื้อปิ้นนะครับไม่ต้องไปรื้อปิ้นออกเนี่ยเอาใส่ตรงเนี้ย110เส้นหนึ่งใส่จุดศูนย์คือจุดคอมมอนอีกเส้นหนึ่งก็ใส่110โวลต์ที่เขาเขียนไว้นะครับ หม้อแปลงอันนี้มันออกฝั่งเดียว คือหม้อแปลงบางชนิดมันจะออกเข้า220ออก110อีกฝั่งหนึ่ง นะซ้ายขวานะครับแต่นี้มันออกฝั่งเดียวกันก็ไม่เป็นไร ก็ทำงานง่ายดีนะครับ นะ เดี๋ยวไม่ค่อยถนัดผมถือโทรศัพท์อยู่ เดี๋ยวจะต่อไว้แล้วให้พี่น้องดูนะครับ อันนี้ไฟออก110เนี่ยเรา เชื่อมไปหา หม้อแปลงอันเก่าเลยนะครับเนี่ย เราเดี๋ยวเราเอาตะกั่วเชื่อมแล้วให้มันไปหาหม้อแปลงอันเก่าเลยเนี่ยพี่น้องเข้าใจนะ หม้อแปลงอันเก่าคงไว้ไม่ได้เอาออก นะครับเอาหม้อแปลงใหม่ใส่มาแล้วก็ต่อออกจากเนี่ย ไอ้110เนี่ย ไอ้สองเส้น110นี่ปกติแล้วจะเป็นปลั๊ก แต่เราตัดออกแล้วก็มาใส่นี่นะครับ เนี่ยนั้นมันก็จะพ่วงแล้วก็มาเข้านี่เลยเราไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับพวกนี้มากนะครับเดี๋ยวมันจะเกิดล้าวปิ้นล้าวปิ้นอะไรนะครับเนี่ย เราก็ทำอย่างนี้เลยต่อตรงๆไปเลยนะครับ ต่อออกจาก110ไปใส่หม้อแปลง110นั่นแหละนะครับ ทีนี้220เราใส่ตรงไหนก็ใส่ตรงหม้อแปลงเรานี่แหละหม้อแปลงที่เรา เพิ่มเข้ามาในวันนี้แหละนะครับแต่ไปเสียบไฟ220ก็คือปลั๊กอีกด้านหนึ่งนะครับ ใส่ข้างๆนี่แหละนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะครับ เนี่ยครับเนี่ยปลั๊กที่เราจะไปเสียบ นะครับเนี่ย ไอตัวนี้ นะครับ ปลั๊กที่เราจะไปเสียบ ใช้งานเนี่ยเราก็เอา220เนี่ยพอเสียบไฟมาปุ๊บมันก็จะเข้าหม้อแปลงเนี่ย220เอามาใส่ตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง <laughs> เนี่ย เส้นหนึ่งใส่จุดศูนย์จุดศูนย์ก็คือ common นะครับและอีกหนึ่งก็ใส่ อีกเส้นหนึ่งก็ใส่220นะครับแต่คู่นั้นเราใส่ไปแล้ว110เพื่อที่จะ ให้มันวิ่งไปที่แผงวงจร ของ Piano ของคีย์บอร์ดนะครับเนี่ย อันนี้เราก็ใส่220เนี่ย ถ้าเราใส่ผิดเป็นไรไหมไม่เป็นไรครับหม้อแปลงมันจะค้างเฉยๆจะอืดเฉยๆนะครับ แต่เขามีป้ายบอกอยู่แล้วเนี่ยพี่น้องก็ไม่ต้องใส่ผิด220โวลต์เข้า220โวลต์ไอ้ที่ผมจับอยู่นี่นะเข้าเสียบไฟเข้า220ไฟออก110โวลต์เนี่ย110โวลต์แล้วมันไปไหนมันก็ไปเข้าแผงวงจรเข้าคีย์บอร์ดเข้า Piano นะครับเนี่ยเห็นชัดๆเข้า220นะครับเนี่ย common ใช้ร่วมกันจุดศูนย์ใช้ร่วมกันนะครับมันง่ายดีนะครับ เนี่ย220เส้นนี้นะครับไฟเข้า220ไฟออก110นี่ไปหาหม้อแปลงลูกเดิม นี่ เนี่ยหม้อแปลงลูกเดิมไปหาลูกเดิมไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับลูกเดิมก็เรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อย อันนี้ก็เสียบไฟ220บ้านเราได้เลยนะครับ เรียบร้อยแล้วขั้นตอนเดี๋ยวเหลือเชื่อมตะกั่วอย่างเดียวให้มันแน่นๆนะครับแล้วก็ผ้าเทปแปะหน่อย กันไม่ให้มันช็อตนะครับเนี่ยเรียบร้อย ต่อให้พี่น้องเห็นชัดๆไฟเข้า110ไฟออก220ไฟเข้า220ไฟออก110นะครับ พี่น้องเห็นชัดนะ อันนี้เป็นสายทำไมเราต้องมัดเป็นตุ้มๆอย่างนี้นะครับเพราะว่าเวลาเราดึงมันจะได้ไม่หลุดนะครับ สายไฟ นะครับเวลาเราดึงมันจะไม่หลุด เราก็เลยมัดเป็นปุ่มไว้ เป็นปมไว้ เนี่ยเรามัดเป็นปมไว้เวลาเราดึงมันก็ติดนะครับมันก็ทำให้มันไม่มา ดึงลังกับหม้อแปลงนะครับ นี่ครับ เนี่ยหม้อแปลงลูกเดิมนี่หม้อแปลงที่ใส่ใหม่ นะครับนี่หม้อแปลงลูกเดิมหม้อแปลงใส่ใหม่ นี่ครับเรียบร้อย เชื่อมเรียบร้อย นะครับ แล้วเราลองปิดฝาลงดูนะครับถ้าปิดฝาลงได้ก็ลองที่แรกแล้วก็ลงได้ไม่เป็นไรนะครับ เนี่ยเป็นของญี่ปุ่นหมดเลยนะครับเนี่ยของนอกหมดเลยต้องเปลี่ยนหม้อแปลงถ้าลูกค้าซื้อตัวไหนก็ต้องเปลี่ยนหม้อแปลงให้เขา นะครับ เพราะว่าบางทีให้หม้อแปลงเข้าไปเขาก็เผลอไปเสียบอยู่ดีนะครับเสียบไฟบ้านเรานั่นแหละ บางทีเขาหลง นะครับหลงลืมก็ทำให้ เครื่องดนตรีพังนะครับ อันนี้นะครับเดี๋ยวเราลองดูนะครับพอเปลี่ยนหม้อแปลงเสร็จแล้วเราก็ลองดูลองเสียบไฟดูนะครับว่ามันติดไหมนะครับ เสียบเลยนะครับ ลอง ติดเรียบร้อยนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ขั้นตอนก็ไม่มีอะไรนะครับพี่น้องก็หาที่ วางหม้อแปลงใส่แล้วก็ต่อตามที่ผมบอกนั่นแหละไฟ110ไฟ220เข้าคู่หนึ่งแล้วก็ออก110โดยต่อตรงเลย ต่อตรงไปหาหม้อแปลงเลยไม่ต้องไปรื้อหม้อแปลงเก่าออกนะครับเพราะว่าหม้อแปลงเก่ามันเดิมๆอยู่แล้วมันดีอยู่แล้ว ประเทศญี่ปุ่นเขาทำดีอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปรื้อออกมันวุ่นวายเผลอๆมันจะพังไปใหญ่นะครับ เพียงแต่เราเอาหม้อแปลงใหม่เราเนี่ยเติมเข้าไปเฉยๆนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวประกอบ นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับพอดีลูกค้าเข้ามาซื้อคีย์บอร์ดไป Piano ไฟฟ้านะครับแล้วเขาก็ให้เปลี่ยนหม้อแปลงให้เลยเพราะว่าเขากลัวพลาดในการที่จะไปเสียบนะครับ เราก็เปลี่ยนให้เลยนะครับก็อย่างที่พี่น้องเห็นนะครับเนี่ย
อันนี้หม้อแปลงเดิม
อืม
อันนี้หม้อแปลงใส่ใหม่ เราก็ดูหม้อแปลงถ้าลูกให้ลูกมันใกล้ๆเคียงกัน ถ้าใหญ่กว่าไม่เป็นไรแต่ห้ามเล็กกว่า อ่ะลองเสียบไฟ
อ่ะเอาเสียบไฟ
เอาเปิดดิ
เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวรอแป๊บนึง โอเค เรียบร้อย เอ
ดังยัง
๊
กดไหม เรามาเล่นเลย
ได้
กดไม่ได้แล้วเอาฝามา
ลองไหมเอาลองก่อน เอาลองก่อนไหม เดี๋ยวประกอบให้นะ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวรอให้มันเข้าแล้วโอเค
เล่นได้เลยครับเล่นได้เลย ยกใส่แม่ยกใส่แม่บงถ่าย
อย่าเพิ่ง ใส่ตรงนู้นเลยลองขยับโอเคนะครับ
ใส่หม้อแปลงให้ลูกค้าอำนวยความสะดวกให้ลูกค้า อย่างดีนะครับ ร้านนี้อยู่ที่พัทยานะครับชื่อร้านสุริยามิวสิกนะครับ มีพวกเครื่องดนตรีมือสองพวก Piano พวกอะไรเยอะแยะเลยนะครับ เอาแล้วนะครับสำหรับการเติมความรู้พี่น้องในการเปลี่ยน หม้อแปลงคีย์บอร์ดหรือว่า Piano ไฟฟ้านะครับหวังว่าพี่น้องคงจะได้ความรู้ถ้าพี่น้องไม่เข้าใจพี่น้องก็ย้อนดูได้หลายๆเที่ยวนะครับเดี๋ยวมีคลิปอะไรดีๆ ที่จะให้พี่น้องรู้นะครับ <laughs> แล้ว ผมก็จะมาเล่าพี่น้องฟังนะครับมาเติมความรู้พี่น้องด้วยนะครับขอให้ทุกท่านดำเนินชีวิตด้วยความราบรื่นสวัสดีครับ
ตักบาตรรวม